กระโดงซ้อน
เนี่ย ใช่
เห็นไหมครับว่า ลักษณะของต้นนี้เขาเรียกว่าใบหนามากเพราะเนื่องจากว่ากิ่งมันเยอะแน่นอนครับพี่เขาจะต้องเอากิ่งออกบ้างอ้าวเอากิ่งเอากิ่งไหนออกบ้างเอากิ่งไหนออกบ้างเนี่ย
เยอะ แล้วก็อย่างกิ่งนี้ก็ เล็กเนี่ยนี่นี่กิ่งนี้ก็เล็กเนี่ย
อืม
กิ่งนี้ก็ต้องเอาออกเนี่ย
อ่านะครับ
ไม่รู้ว่าจะไว้ทำไมเนี่ย
อันนี้ก็ต้องเอาออกอันนี้เราจะเห็นไหมฮะลองลองลองส่องกล้องขึ้นไป
นะ แต่ แต่แต่แฟนผมนะอยากจะเอาไว้หมด
ไม่ได้ครับพี่ไม่ได้ครับพี่การที่เราไว้หมดมันไม่ได้แปลว่าดีครับหนึ่งนะครับมันโอกาสที่มันจะเป็นโรคและศัตรูพืชเข้ามาเนี่ยมันก็จะง่ายด้วย
ใช่
และอย่างหนึ่งใบที่มันซ้อนกันมันโอกาสที่มันจะสะสมอาหารสังเคราะห์แสงก็ไม่ดีนะข้างล่าง
กิ่งซ้อนน่ะ
Okay.
ต้องโปร่งกว่านี้เนาะอ่ะกิ่งไหนซ้อนก็เอาออกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกิ่งซ้อนนิดนึงฮะเห็นไหมครับไขว้ไป
ใช่ นะ ใช่
มือพี่จับให้ดูหน่อยตรงไหนเออเห็นไหมอันนี้เราก็ต้องเอาออกเนาะเอาตรงนี้ออกการดูแลทุเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเห็นแล้วเราจะเอาไว้หมดไม่ใช่
เนี่ย ใช่
Yes.
นะอย่าเสียดายเอาข้างล่างออกบ้างให้มัน
นี่ผม นี่
Okay.
โปร่งเนาะ
นี่มันเราศึกษาเองทำเองนะ
ถูกต้องถูกต้องครับความรู้อยู่ในแปลงของเราเราเรียนรู้ว่าอ๋อถ้ามันซ้อนแบบนี้เนี่ยมันไม่ดีนะเราก็เอาออกมันเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเราเองทำเองเรียนรู้เองเก่งด้วยตัวเองครับแต่ว่าก็ทำตามคำแนะนำเนาะนะ
Yes. Yes.
พอ
ครับที่ถูกต้องด้วยนะครับคราวนี้ปัญหาหนึ่งที่มันเป็นอยู่ณเวลานี้เราจะเห็นว่ามันมีการฝังตัวของโรคแบบเรื้อรังนะก็คือรากเน่าโคนเน่าเดี๋ยว
จ้า
Yes.
พอเราเคลียร์กิ่งล่างให้มันโปร่งขึ้นเคลียร์กิ่งซ้อนออกบ้าง
แล้วมันก็จะดีขึ้น
คราวนี้เนี่ยใช่ดีขึ้นแน่นอนและที่สำคัญเนี่ยปัญหาในเรื่องของดอกที่มันหลุดร่วงเนี่ยจะน้อยลงและถ้าเราแก้ปัญหาในเรื่องของโรคโคนเน่ารากเน่าขาดเรียบร้อยแล้วการติดดอกของเขาเนี่ยขั้วมันจะเหนียวขึ้นเพราะการบำรุงการสารอาหารการสร้างฮอร์โมนอะไรต่างๆมันจะดีขึ้นก็ถ้ามันมีความชื้นอย่างเหมาะสมบวกกับการฉีดพ่นพวกสารอาหารหรือฮอร์โมนทางใบอะไรเข้าไปมันก็กระตุ้นการแตกใบได้เนี่ยเห็นไหมบริเวณข้างล่างเนี่ยอย่างพวกเนี้ยเพราะเราให้มันโปร่งขึ้นมาพอมัน
Okay.
ใช่
โปร่งด้านข้างตรงนี้จะโปร่งด้วย
มันจะได้
Yes.
ลมและแสงมันจะเข้าถึงพวกโรคโคนเน่ารากเน่าโอกาสที่มันจะเป็นมันก็น้อยลงตัวยาหรือสินค้าอะไรที่มันแก้ปัญหาได้แล้วก็มาใช้ได้เลย
Okay.